ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คือวันนี้เนี่ยเนื่องในวาระโอกาสดี น้องพาว comeback แล้วกับเพลงที่ชื่อว่า Valentine ทางเราก็ต้องทำ react สักหน่อยไหม หลังจากที่เออแบบเขาเรียกว่าอะไร ตามติดน้องมาตั้งแต่เดบิวต์เพลงแรก ตอนนี้เป็น comeback แรกของน้องพาวแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่า Valentine เนาะ คือเราแบบเราไม่ได้ดูคอนเซ็ปต์ไม่ได้ดูอะไรมาก่อนเลยนะ คือมาเพื่อฟังเพลงเดียว ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง วาเลนไทน์อุ้ยมีความแบบมีความ fresh กว่า เพลงอัลบั้มก่อนหน้าเนาะ
Darling be my Valentine 굳이 너여야만
สดใสไหมวะ
그 막연함을 말해줄게 Darling be my Valentine 다음 생각하지 마
วาเลนไทน์แบบแดงดำอะแม่ตะกี้ยังชมพูอยู่เลยเออ
Darling be my 숨 쉬는 모든 순간마다 너에게 고백 하는 기분이야
ว้ายยอช
에이, 내 눈동자 속 날 들여다봐 세상을 가 진 듯 한 표 정이야
มาขนาดนี้เลยเหรอยอช เออมาขนาดนี้เลยนะ
품에 안겨줄게 꽃다발 두 오른발 그래 솜사탕 너는 내 영원한
ไปไป
시원한 네 번째 손가락 너 하나면 돼 너 하나면 돼 그 사실은
รองเท้าเหลืองกูชอบมาก
돼 yeah.
เด่น
만나면 너에게 반할 것만 같아 너의 시선이 머무는 곳에 내가 서 있을게 Darling be my valentine 굳이 너여야만 하는 그 막연함을 말해줄게 Darling be my valentine 다음 생각하지 마
วาเลนไทน์
내 곁에 사랑으로 머물러라 Darling be my 아, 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 아. Darling be my 숨김없는 감정을 모아 따뜻한 네 손에 쥐어줄게 yeah. 내 우주는 너로 가득하고 달콤한 꿈이라면 깨우지 마 틈만 나면 너에게 반할 것만 같아 너의 시선은 머무 는 곳에
ไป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 
내 가 서 있을게 Darling be my valentine 굳이 너여야만 하는 그 막연함을 말해줄게 Darling be my valentine 다음 생각하지 마 내 곁에 사랑으로 머물러라 Darling be my 아, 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 아.
วาเลนไทน์
Darling be my 설레는 말만 들려줄게 Oh my baby baby all I want is you. Darling be my 떨리는 말만 들려줄게. Oh my baby baby all I want is you. Darling be my
ก็คือจบแบบไม่ทันตั้งตัวเออฉันกำลังดูเพลินๆคือ pattern เพลงอะเหมือนเพลงยุคยุคใหม่ๆที่แบบไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนแล้วก็เพลงแค่สองนาทีสี่สิบห้าเวลาทำ เอ็ม วี อะมันบางทีมันเล่าเรื่องได้ไม่เยอะ มันแบบมันมันใส่อะไรเยอะไม่ได้อะเออเพราะว่าด้วยความที่เวลามันมีเท่านี้แล้วการที่จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งภายในเวลาระยะแค่สองนาทีกว่าๆมันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ว่าถ้าเอาตัวเพลงตัวเพลงอะย่อยง่ายเหมือนเดิมคือเราว่าเออเรื่องเพลงอะพาวไม่เคย พาวไม่เคยทำเพลงไม่ดีนะสำหรับเราตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่ Favorite Dazzling Favorite Dazzling ใช่ไหมแล้วก็ Amazing คือแบบคือมันมีมันมี vibe ของแต่ละเพลงค่อนข้างชัดอะซิงเกิล Valentine อะคือด้วยความที่เราอะไม่รู้ไม่ได้ดูคอนเซปต์มาไม่ได้ดู teaser ไม่ได้ดูอะไรเลยคือมาเพื่อฟังเพลงอย่างเดียวก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ย่อยง่ายเป็นเพลงป๊อปไหมไม่แน่ใจแต่ว่าก็รู้สึกว่าย่อยง่ายเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็มีความโตขึ้นในด้านของลุคในด้านของในด้านของเอ่อการใช้เสียงอะไรเงี้ยเออก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะสำหรับน้องพาวสำหรับเราเราว่าเพลงดีนะเออมันเป็นเพลงที่แบบคือช่วงฮุกสุดท้ายอะที่มันเป็นที่มันเป็นเป็นดนตรีอะมันตอนฟังครั้งแรกเรารู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนบีทที่ค่อนข้างกระทันหันนิดนึงมันแบบเขาเรียกอะไรอาจจะดูแบบปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าฟังไปเรื่อยๆก็อาจจะแบบอาจจะรู้สึกไม่อะไรแต่ว่าตอนฟังครั้งแรกคือมันแบบเอ๊ะบีทเปลี่ยนเหรออะไรเงี้ยเออก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอันนี้คือเป็นการ comeback อัลบั้มไม่ใช่ comeback อัลบั้มเป็นการ comeback ครั้งแรกซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเป็นมินิอัลบั้มหรือว่าเป็น full album นะคะก็ฝากติดตามน้องๆกันด้วยนะคะเออก็เพลงดีฝากกดฟังกันเยอะตอนนี้แสนแสนวิวแล้วนะคะนั่นแหละก็ฝากสนับสนุนน้องๆวงพาวกันด้วยนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย